สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูนะในรายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะเรื่องสิ่งรอบตัวเรานะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมเรียนกันแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ เราบอกว่าสิ่งต่างๆรอบตัวเราเนี่ยเขาบอกแบ่งเป็นได้สองกลุ่มใหญ่ๆนะก็คือง่ายมากคือสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตนะเรามาดูจากแผนภาพอันนี้นะคะเขาบอกว่าสิ่งรอบตัวเราเนี่ยสามารถแบ่งเป็นสิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตก็จะแบ่งได้เป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นพืช กับสิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์นะคะ พืชเด็กๆก็คงรู้จักนะ เช่นอะไรบ้างมีมะลิกุหลาบ มะเขือเทศ และสิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์เช่นอะไร เช่นไก่ ผีเสื้อ ม้า แมว เป็นต้น ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูสิ่งไม่มีชีวิต แบ่งเป็นกี่ประเภทนะคะ ก็จะแบ่งเป็นสิ่งไม่มีชีวิตที่มีตามธรรมชาติ กับสิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์เป็นคนสร้างขึ้นนะคะ สิ่งมีชีวิต สิ่งไม่มีชีวิตตามธรรมชาติมีอะไรบ้างก็พวกก้อนหินดินทรายนะคะ ส่วนสิ่งมีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้นก็พวกเก้าอี้โต๊ะดินสอพวกนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปเรียนกันว่าสรุปแล้วสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตเนี่ยแบ่งได้อย่างไรบ้างนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปต่อกันเลย ก่อนที่เด็กๆจะไปดูนะคะว่าลักษณะของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตเนี่ยแตกต่างกันอย่างไร คุณครูมีนิทานมาเล่าให้เด็กๆฟังเรื่องหนึ่ง ซึ่งนิทานเรื่องนี้มีชื่อว่ากระต่ายของหนูจ๋ากับหุ่นยนต์ของน้องหนุ่มนะเดี๋ยวเนื้อเรื่องจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ เขาบอกว่าหนูจ๋าเนี่ยเป็นพี่ของน้องหนุ่ม หนูจ๋าเป็นเด็กผู้หญิงส่วนน้องหนุ่มเป็นเด็กผู้ชายนะหนูจ๋าเลี้ยงกระต่ายไว้หนึ่งตัว ส่วนน้องหนุ่มนั้นมีหุ่นยนต์หนึ่งตัว กระต่ายของหนูจ๋าเนี่ยกระโดดเคลื่อนที่เคลื่อนไหวได้ด้วยตัวเอง แต่หุ่นยนต์ของน้องหนุ่มเนี่ยเคลื่อนที่เคลื่อนไหวไม่ได้ น้องหนุ่มจึงต้องนำหุ่นยนต์ใส่กระเป๋าเพื่อพาไปเที่ยวในทุกๆที่ กระต่ายของหนูจ๋าเนี่ยกินอาหารและน้ำทุกวัน หายใจและขับถ่ายได้ ส่วนหุ่นยนต์ของน้องหนุ่มเนี่ยไม่กินอาหารและน้ำ หายใจก็ไม่ได้ ขับถ่ายก็ยังไม่ได้อีก กระต่ายของหนูจ๋าเนี่ยเจริญเติบโตขึ้นทุกวันทุกวัน แต่หุ่นยนต์เนี่ยไม่มีการเจริญเติบโตเลย กระต่ายเนี่ยมีการสืบพันธุ์ได้ลูกได้หลานที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับพ่อแม่ให้หนูจ๋าได้ด้วย แต่หุ่นยนต์เนี่ยสืบพันธุ์และมีลูกให้น้องหนุ่มไม่ได้ อุ๊บฝนตกแล้ว กระต่ายก็วิ่งหาที่หลบฝน กระต่ายตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้ แต่หุ่นยนต์ยังนั่งนิ่งๆในสนามหญ้า ไม่เปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้น หุ่นยนต์จึงไม่มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้า หลังจากที่เด็กๆได้ฟังนิทานเรื่องกระต่ายของหนูจ๋ากับหุ่นยนต์ของน้องหนุ่มไปแล้ว เด็กๆสามารถบอกคุณครูได้ไหมคะ ว่าสรุปแล้วสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตเนี่ยมีลักษณะใดบ้าง ถ้าเด็กๆยังไม่รู้ เดี๋ยวคุณครูจะพาไปดูบทเรียนกันเลย เรามาดูลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิตอันแรกนะคะ จะเป็นสิ่งมีชีวิตได้ต้องมีลักษณะนี้นั่นก็คือ หนึ่ง สิ่งมีชีวิตเนี่ยต้องมีการเจริญเติบโตนะคะ เจริญเติบโตอย่างไรดูอย่างเจ้าเป็ดสามตัวนี้นะ เป็ดสามตัวนี้นะเป็นเป็ดตัวเดียวกันนะ จากตัวเล็กคลอดออกมาถูกไหมกลายเป็นตัวเริ่มใหญ่ขึ้นและใหญ่มากขึ้นในที่สุดนะคะ ร่างกายมีการเจริญเติบโตแบบนี้เราจึงจัดว่าเป็ดเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตแน่นอนนอกจากนั้นนะคะ บนโลกเราอะไรที่มีการเจริญเติบโตไม่ว่าจะเป็นตัวเรานะ ไม่ว่าจะเป็นพืชนะ จัดเป็นสิ่งมีชีวิตทั้งหมดเพราะมีการเจริญเติบโตนั่นเองค่ะ เรามาต่อกันที่ลักษณะที่สองนะคะ จะเป็นสิ่งมีชีวิตได้เนี่ยเขาบอกว่าต้องมีการขับถ่ายของเสียออกจากร่างกายนะ ร่างกายของคนและสัตว์เนี่ยเขาบอกจะมีการขับถ่ายของเสียออกมาในรูปของเหงื่อปัสสาวะและอุจจาระนะ และก็ส่วนของพืชที่เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกันเนี่ยหลายคนบอกว่าคุณครูไม่เคยเห็นพืชขับถ่ายเลย จริงๆพืชมีการขับถ่ายนะ แต่ไม่ได้ขับถ่ายในรูปของเหงื่อหรือปัสสาวะหรืออุจจาระ แต่พืชเนี่ยจะขับนะออกขับถ่ายออกมาทางรูอยู่ที่ใบนะคะ โดยขับถ่ายออกมาในรูปของน้ำ เขาจะเรียกว่าการคายน้ำของพืช เพราะฉะนั้นพืชก็จัดเป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกัน เพราะพืชเนี่ยมีการขับถ่ายนะคะ ลักษณะที่สามนะคะของสิ่งมีชีวิตก็คือสิ่งมีชีวิตเนี่ยต้องมีอากาศหายใจนะ เขาบอกว่าคนและสัตว์รวมถึงพืชเนี่ยต้องใช้อากาศในการหายใจเพื่อการดำรงชีวิตนะ โดยพืชเนี่ยจะหายใจเพื่อนำแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมาสร้างอาหารหรือเรียกว่ากระบวนการสร้างอาหารของพืชหรือการสังเคราะห์ด้วยแสงนั่นเองนะ เขาบอกว่าถ้าสิ่งมีชีวิตทุกชนิดเนี่ยไม่มีอากาศหายใจนะ สิ่งมีชีวิตทุกชนิดก็จะตายลงไปนะ ไม่สามารถอยู่เป็นสิ่งมีชีวิตได้นะคะ ค่ะลักษณะที่สี่ของสิ่งมีชีวิตนะคะ ก็คือเขาบอกว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้านะ เขาบอกว่าเพื่อความอยู่รอดในการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตเนี่ยก็จะต้องมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้า เช่นอะไรล่ะ เช่นไก่จะส่งเสียงร้องหรือบินหนีเมื่อมีสิ่งเร้ามากระตุ้นนะ ถ้าเด็กๆดูจากรูปเนี่ยไก่กำลังวิ่งหนีใครอยู่ วิ่งหนีเจ้าแมวถูกไหม เมื่อเจ้าแมวเห็นเจ้าไก่เนี่ยเจ้าแมวก็จะวิ่งไล่เจ้าไก่ใหญ่เลยนะ เพราะฉะนั้นเจ้าไก่ด้วยความที่มันอยากเอาชีวิตรอด มันก็ต้องวิ่งหนีเจ้าแมวนะ เพื่อให้มันเนี่ยสามารถอยู่รอดได้นั่นเอง ค่ะและลักษณะที่ห้านะของสิ่งมีชีวิตนะเขาบอกว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยต้องการอาหารและน้ำนะข้อนี้สำคัญมากนะคะทำไมถึงต้องการอาหารและน้ำเพราะว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยต้องการพลังสร้างพลังงานและต้องการให้ร่างกายเจริญเติบโตเขาบอกว่าถ้าร่างกายของคนและสัตว์เนี่ยไม่ได้รับ เอ่ออาหารและน้ำอย่างเพียงพอและพืชเนี่ยไม่ได้รับน้ำและธาตุอาหารอย่างเพียงพอก็อาจจะทำให้สิ่งมีชีวิตนั้นเนี่ยไม่เจริญเติบโตและก็ตายในที่สุดนั่นเองนะคะ มาดูลักษณะที่หกของสิ่งมีชีวิตนะเขาบอกว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยจะมีการสืบพันธุ์นะการสืบพันธุ์คืออะไรการสืบพันธุ์ก็คือการออกลูกเพิ่มจำนวนสิ่งมีชีวิตเดียวกันออกมานะเพื่อรักษาเผ่าพันธุ์ของตนเองเอาไว้นะเช่นเจ้าไก่นะเจ้าไก่ก็จะออกไข่เมื่อไข่ฟักออกมาก็จะเป็นลูกเจี๊ยบนะคะและลูกเจี๊ยบก็จะเจริญเติบโตไปเป็นไก่ต่อไปนะนี่เขาเรียกว่าการสืบพันธุ์นั่นเอง ทีนี้มาดูลักษณะสุดท้ายนะคะของสิ่งมีชีวิตนะเขาบอกว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตได้เนี่ยต้องมีการเคลื่อนไหวหรือเคลื่อนที่นะเขาบอกว่าคนและสัตว์ที่สามารถเคลื่อนไหวหรือเคลื่อนที่ได้เนี่ยนะจะจัดเป็นสิ่งมีชีวิตนะส่วนพืชนะหลายคนบอกครูเฟิร์นไม่เคยเห็นพืชขยับหรือเคลื่อนที่เลยแต่จริงๆนะพืชเนี่ยมีการเคลื่อนไหวแต่เคลื่อนไหวอย่างช้าๆมากเลยนะเด็กๆจึงไม่ค่อยสังเกตเห็นหรือสังเกตเห็นได้ค่อนข้างยากมากนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆได้รู้ไปแล้วนะว่าลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิตมีอะไรบ้างนะจำกันได้ไหมมีทั้งหมดกี่ข้อนะ มีทั้งหมดเจ็ดข้อนะถ้าเด็กๆจำไม่ได้เดี๋ยวเรามาสรุปร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะว่าลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิตมีอะไรบ้างนะเริ่มที่เจ้าเป็ดนะคะเจ้าเป็ดเนี่ยเขาบอกว่ามีการเจริญเติบโตนะไม่ใช่แค่เจ้าเป็ดเท่านั้นรวมถึงเจ้าวัวเจ้าไก่เจ้าแมวเจ้าหมาเจ้าปลาหรือรวมถึงตัวเราด้วยนะคะและสองจะเป็นสิ่งมีชีวิตได้เนี่ยต้องการอาหารและน้ำนะคะต้องกินอาหารและน้ำสามจะเป็นสิ่งมีชีวิตได้ต้องมีการ เคลื่อนไหวหรือเคลื่อนที่นะคะและจะเป็นสิ่งมีชีวิตได้ก็ต้องมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้านะและจะมีสิ่งมีชีวิตได้นี่เจ้าปลาต้องมีการหายใจไม่ใช่แค่เจ้าปลาเท่านั้นทั้งหมดเลยนะคะและจะเป็นสิ่งมีชีวิตได้ต้องมีการขับถ่ายของเสียนะและจะเป็นสิ่งมีชีวิตได้ต้องมีการสืบพันธุ์ออกลูกออกหลานได้นั่นเองนะนี่คือลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆได้รู้ลักษณะของสิ่งมีชีวิตไปแล้วใช่ไหมทีนี้คุณครูอยากรู้จังเลยว่าเอ๊ะเด็กๆคิดว่าสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตเนี่ยมีลักษณะเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราไปดูลักษณะของสิ่งไม่มีชีวิตดีกว่าว่าเอ๊ะมันจะเหมือนกับสิ่งมีชีวิตหรือไม่นะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปดูกันเลย เรามาดูลักษณะสำคัญของสิ่งไม่มีชีวิตกันนะคะหนึ่งเขาบอกว่าสิ่งไม่มีชีวิตเนี่ยไม่สามารถเคลื่อนไหวหรือเคลื่อนที่ได้เองนะสิ่งไม่มีชีวิตไม่มีการเจริญเติบโตสิ่งไม่มีชีวิตเนี่ยไม่ตอบสนองต่อสิ่งเร้าและสิ่งไม่มีชีวิตไม่มีการสืบพันธุ์สิ่งไม่มีชีวิตไม่มีการหายใจสิ่งไม่มีชีวิตขับถ่ายของเสียไม่ได้และสิ่งไม่มีชีวิตไม่ต้องการอาหารและน้ำนะเด็กๆคุ้นๆไหมนะถ้าเด็กๆดูหมดนี่จะเห็นว่ามันเนี่ยเป็นลักษณะที่ตรงข้ามกับสิ่งมีชีวิตทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นเราจึงได้คำตอบว่าลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตเนี่ยแตกต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะเด็กๆได้เรียนลักษณะของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตไปแล้วนะเด็กๆน่าจะแยกความแตกต่างได้ว่าเอ๊ะอะไรที่อยู่รอบตัวเราเป็นสิ่งมีชีวิตเอ๊ะอะไรเป็นสิ่งที่อยู่รอบตัวเราแล้วเป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะเพราะฉะนั้นวันนี้คุณครูฝากการบ้านไว้นิดหนึ่งนะให้เด็กๆลองไปเดินสำรวจรอบบ้านตัวเองดูซิว่าที่บ้านของตัวเองเนี่ยมีอะไรบ้างเป็นสิ่งมีชีวิตและมีอะไรบ้างเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะเดี๋ยวเปิดเทอมคุณครูจะแอบสุ่มถามซิว่าเอ๊ะเด็กๆที่บ้านของเด็กๆมีอะไรเป็นสิ่งมีชีวิตบ้างนออะไรเป็นสิ่งไม่มีชีวิตบ้างนอและก็บอกเหตุผลคุณครูด้วยนะว่าเพราะอะไรเด็กๆถึงบอกว่าเจ้าเนี่ยนะที่เด็กๆไปสำรวจมาเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตและอันเนี้ยเป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะคะแล้วพบกันในหน่วยถัดไปนะคะวันนี้คุณครูขอจบบทเรียนนะเรื่องสิ่งรอบตัวเราเพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกับคุณครูได้ใหม่ในโอกาสหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ